สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรา จะไปขี่รถเล่นกันนะ ลูกพี่ชวน ไหนถึงแล้วเนี่ยผมรออยู่สี่แยกนี่ เข้ามาแล้วบ่ ผมรอลูกพี่อยู่สี่แยกนี่ ถ่ายรูปส่งให้ดูกัน แค่นี้แหละโอ้นึกว่านึกว่ายังไม่มาเนาะ ยอมเลย อะไรเนี่ยโอ้โหรอเกอร์ให้รอเกอร์ เย็ดเค ไปกันครับ โอ้ยอะไรวะลูกพี่ คุยได้จำไม่โด เตะพ่อหรือ โอ้โหโคตรเท่
คันน้ำเงินนี่รถรถ service รถ service
ได้
รถรถรถจิกเลยรถถือเสบียงอะไรรถถือเสบียง
แล้วทำไมคุณไม่เปิด
บรรดาลูกพี่ครับบรรดาลูกพี่
เปิดที่จับผมแบตหมด
โอ้มีโทนด้วย
ต้องใส่ยิงกับเท้าไว้
ไปลูกพี่นำ
ก็ตามก็ตามเราเหรอเรียนจบตลอดเลย
นะครับไปขับรถเล่นกัน ไปไปไปลูกเพ่ พี่เท่จัดจ้านครับผม คนนี้วัยรุ่นชราวัยรุ่นชรา วัยรุ่นชราวัยรุ่นชรา โอ้ไปแล้ว โคตรเท่ โอ้ยพี่เท่โคตรเท่ เอ้า อะไรหล่นวะเมื่อกี้เป๋าหรือเปล่า หมวกหมวกหมวก เดี๋ยว โอ้ แรงเอ้ย กระเป๋าหล่นครับกระเป๋ากระเป๋ารถ มันครับมัน โอ้ยพี่เท่ โอ้ยวัยรุ่นชรา แม่งไม่มีสาวอะไรแค่
เนี่ยอ๋ออะไรกับเที่ยวแล้ว
น่ะ โอ้โหเละเลยครับผม
เลยครับไม่ต้องใส่
เละเลยครับโอ๊ตโอ๊ตดัตสันครับเละเลย
เขาให้ถอดแล้วเขาไม่ใส่แล้ว
พอแล้ว โอลินโชว์ไปเลย
ธรรมดาแค่นี้ได้หรือนี่ มีแค่แค่นี้เลย
เดี๋ยวใส่แม่งก่อนนะ
ร้องเลย
โอ้โหเฮียถลอกเลยสัตว์
ร้องเลย
เหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เดี๋ยวมาได้ปุ๊บเนี้ยเสร็จแล้วอ่ะ ได้เลย
เราใจง่ายโชว์ไปเลยโอลิน
ถลอก
เคลมได้ กูมาเรียนนะ
งั้นเอาแดงโซดา
ผมผมเอานมเย็นบัด <laughs>
หน้าตาออกจะโหดกินนมเย็นเจ๊เท่
พี่เทเราไม่อัดเลยครับพี่เท
สะอาดก็เป็นแบบนี้ไง เราเงียบเงาเงียบเงา สะอาดก็เป็น
เออมันไปตัดได้รถกี่
หลุดเลย
เจ้า
วันนี้เรามากินกาแฟนะฮะแต่ไม่ได้กินกาแฟนะเพราะว่า กินนมเย็น เดี๋ยวถ่ายรูปสักหน่อย นะครับเดินทางกลับแล้วครับผม นำไปด้วยพี่เท่นะฮะ ต่อไปก็วัยรุ่นชลา ไปครับไป เจอสาวเจอสาว น้องพี่จ้าง ถ่ายรูปให้พี่หน่อย จ้างเลย
จ้าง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 จ้า
นั่งรถเฉยๆนี่แหละ <laughs> น้องเขาบอกไม่เอาอ่ะพี่
ฮะ
น้องเขาบอกไม่เอาอ่ะเออ
จริงนะ หือ ขาด
อุ้ย น้องเขาไม่มา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหน้าตาหรือเปล่า หน้าตาก็ดีนะโคตรหล่อเลย ชิดเข้ ฝั่งนั้นขี้เมา ครับน้องเขาไม่ถ่ายครับกลับบ้านกัน
เราก็ไม่รู้จักส่งทีไง ใช่ไหม
พวกพี่หน้าโหดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ย เอาก็ตามเลยครับ ตามพี่เท่ไปนะฮะ ติดตามได้ครับผม เท่จัดจ้าน วัยรุ่นชรา อยู่หลังสุดเลย ไปครับวัยรุ่นชราไปแล้ว เอาแล้วพี่เท่ไป ไป โอ้ยแดกครับแดก แดกเซอร์ครับ <laughs> เนียง <laughs> โอ้ยพี่เทยกนิ้วให้เลยครับผมแซวสาวเมื่อกี้ โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อย ทำอะไร เป็นน้าของผมเองนะครับแกกำลังจะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะฮะ อุ้ยพี่เท สาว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  สาวทำน้อย อุ้ยเป็นรุ่นชรา ก็มา <laughs> ถึงแล้ว ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมมาดูนะฮะ คลิปนี้ก็อาจจะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวรอพี่เท่เปิดประตูก่อนนะฮะ นะครับถึงบ้านแล้วนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับผม